สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับสาวพลอยกินโพดกินโพจ้ะ กับชื่อเพจใหม่ชื่อช่องใหม่เด้อจ้ะหนูจะเปลี่ยนเป็นสาวพลอยกินโพดกินโพจ้ะ มื้อนี้จ้ะ สิพามากินตำซั่วหมูกรอบจ้ะ ตำซั่วหมูกรอบแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บแบบแซ่บโพดโพอะ ตำเองจ้ะมื้อนี้พี่น้องโอ้ยขออนุญาตเด้อ ครก <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้แซ่บคัก โอ้ยหมูกรอบเหี่ยหมูกรอบเหี่ย อิหยังเหี่ยได้แต่หมูกรอบห้ามเหี่ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อึ๊บ เอ้าหมูกรอบ แซ่บคักพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพี่น้องมาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อเห็นบ่ หนูสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้จ้ะบรรยากาศมื้อนี้กินอยู่ในครัว เดี๋ยวลูกสิกวนพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้กำลังสิกิน ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะ บักหลาน้อยเพิ่นตื่นบัดนี้ ก็เลยไปเอาข้าวเอาอิหยังให้กินเปิดอัน อิหยังเกาะ เปิดโทรศัพท์ให้เขาเบิ่งก่อนฟ้าวกินอย่าตำบักหุ่งมันสิอืดพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ หมูกรอบก็เพิ่งทอด เฮ็ดเองพี่น้อง กรอบจ้ะ มีกระเทียมโทนนั่นเด้อ ตรงนี้มันเป็นเนื้อ มันบ่ค่อยกรอบปานใด ฮ้อนพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ นั่งอยู่ในครัวจ้ะ โอ้ย พู้นน่ะ เอาพันกันนี่รสเนี่ย มะระเนี่ย สิเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย อยู่นำลูกสองคนอยู่บ้านเนาะ สิถ่ายคลิปสิอิหยังก็ต้องรอลูกนอน ลูกหลับก่อน หลับก็กว่าสิเฮ็ดอิหยังแล้ว ว่าสิถ่าย ลูกตื่นก่อนพอดี มื้อนี้บ่ค่อยดีนำ บ่ค่อยสำบาย ตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้อง ทรงคือผะอืดผะอม ข้าวก็บ่กินตั้งแต่เช้า น้ำมันอยู่ทางพี้หมดว่ะ มันสิซดน้ำมัน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ นี่แหละคนมีลูก มานี่มาลูกมา เร็ว <laughs> แม่ถ่ายคลิปอยู่ครับ แม่กินอยู่ มิก้าจะกินกับแม่เหรอ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว ครับก่อน ครับยังไงครับ อ๋อ ทำไมอ่ะ ไปดูบิงไบไป เดี๋ยวแม่รีบกินนะ ได้ไหมครับ ได้ไหม เนี่ยเห็นไหมแม่กินส้มตำ อร่อย กินอ้างนะลูกมันก็บ่คืออีกแล้วพี่น้อง ไปดูบิงไบรอแม่ไป ไป เดี๋ยวแม่ตามไปนะ ไม่เอาไม่เล่นแว่นแม่ ไป เดี๋ยวแม่ตามไปนะครับ เก่งจังเลย ไปแล้วพี่น้อง กินต่อจ้ะ บอกง่ายอยู่พี่น้อง ถ้าว่าให้ไปเบิ่งโทรศัพท์เนี่ย เพิ่งแต่2 ขวบพี่น้อง ลูกชายน่ะ เพิ่งแต่2 ขวบวันที่ 9นี่ กำลังหัดเว้า เว้ายังบ่ค่อยชัดเท่าใดดอก ฮ้อนหายเว้ย ลืมบอกพี่น้องขนมเส้น เมื่อวานหนูไปบิ๊กซี ขนมเส้นแห้ง ลองซื้อมากินเบิ่ง แดดไล่ เบิ่ง หมูกรอบพี่น้อง เห็นบ่ ของนี้นะ มิก้า หลาน้อยมันเงียบ เอิ้นเบิ่ง เสียงโทรศัพท์ก็เงียบ มิก้าครับ มิก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งลูกจักคราวก่อน มากินต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งบักหลาน้อยมาเมื่อกี้ <laughs> เขาก็นั่งอยู่โซฟาล่ะ แต่อันอิหยังเกาะ เน็ตมันหมุน ติวติวติว มันก็เลยเงียบ เอิ้นมันก็บ่ปาก ลูกชายหล่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ เพื่อให้ทำคลิปดีๆเนาะ ให้เบิ่ง นั่งลบคลิปไปหลายคลิปแล้ว แนวเพจก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก่อนหนูอยู่กรุงเทพฯ หนูเปิดร้านคาราโอเกะ บัดนี้เพจนั้นมันก็ หนูก็ลงพวก ลงลูกน้องเด็กเสิร์ฟเนาะ พวกลูกค้าพวกหยังไปซั้นน่ะ ลงคลิปลงหยังมันก็มีเพลง แนวร้านคาราโอเกะเนาะ มันก็ต้องมีเพลงเวลาลงคลิปลงหยัง มันก็ไปไล่ลบออกหมด จักคลิปใดบ่คลิปใดหนูลบออกหมดอะ คลิปที่มีเพลงหนูบ่รู้ดอกว่าคลิปใดติดบ่ติด ลบแม่งหมดโลด อุ๊ย ขอโทษเด้อ เว้าคำหยาบ บางทีก็ไปสูนๆอยู่เด้พี่น้อง อีหลี เอาดมเส้นเข้าคอ แดดไล่ แดดไล่ แดดมาทางนี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ๊ะ แดดไล่ กรอบสุดยอด โอ้ ตักยากแท้ เสียง กรอบแฮง เดี๋ยวมื้อใดหนูมีเวลาว่างๆ สิพาไปกินอยู่ทุ่งนาอีก เห็นชัดบ่พี่น้อง ย่านเห็นบ่ชัด ขนมเส้นเพิ่นนี่แซ่บดีให้ เหนียวดี ฉ่ำๆ เลย กินน้ำด้วยพี่น้อง ทำไมลูก ทำไมครับ ฮะ หนูดูบิงไบค์ไปดูสิลูกไป แม่กินจะอิ่มแล้วเนี่ย ทำไม อ๋อจะมาฝั่งนี้ ไม่เอาไม่มาตรงนี้ ฝั่งนี้มันมีโค้กมีอะไรลูก ดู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 สวัสดีครับ ไม่เห็นสวัสดีครับเลย ฮะ ไม่เห็นสวัสดีครับเลย ทำหน้าหล่อก็ได้ หน้าหล่อ ไปอย่าแม่กินก่อน ไม่เอาลูก ไม่เอาครับ เป็นเด็กดีนะครับ
ไม่ไป
เออ ไม่ไปอยู่ตรงนี้ นั่งลง นั่งลงดูแม่ ไปเอาบิงไบค์มาก็ได้ไป ไหนดูดิ ไหนดู ให้ลุงลุงป้าป้าดู ไหนให้ดู อู้ท้องอืดเหรอ ปวดท้องเหรอลูก ไปแม่จะอิ่มแล้วเร็ว แม่ไปฝั่งนั้น แม่ถ่ายคลิปอยู่ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ซีมเลยเด้อพี่น้อง ลูกเริ่มยากแล้วจ้ะ เขาสิเริ่มมากวนแล้ว อิ่มแล้วแม่ อิ่มแล้ว เก่งลูก นั่งรอแม่แป๊บนึงนะ เหม็น เหม็น เอาแว่นมา เอาแว่นมาให้แม่ใส่มา ไปเลยพี่น้องจ้ะ แล้วทำนี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้หนู มา อย่าแว่นแม่หักครับ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มา ใส่ก้อนไปเห็นพี่น้อง <laughs> มาบ๊ายบายก่อน มาเร็ว มาบายลุงลุงป้าป้าก่อน เร็วครับ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่ด้วยจ้า บ๊ายบาย